คลิปนี้ จะเป็นพลังงานของใครนะคะ พลังงานและเรื่องอะไรที่คุณส่งมา ให้กับพาเมราได้รับรู้ แล้วเราจะแปลสารจากหน้าไพ่ให้คุณฟังค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะที่กดติดตามกัน กดหัวใจและกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และคลื่นพลังงานคลื่นความถี่นี้ที่ส่งมาให้ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่กำลัง รอคอย รอคอยลูกๆหลานๆ กลับมาหาที่บ้าน คุณสัญญากับเขาไว้ใช่ไหมคะ โทรหาแม่หน่อยนะลูก โทรมาที่บ้านด้วยนะจ๊ะ เป็นห่วงจังเลย ถึงไหนกันแล้วล่ะ พวกหนูน่ะ เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าลูก อยู่ไหนกันแล้ว ขับรถน่ะ อย่าเหม่อให้มากนะ อย่าใจร้อน เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว เชื่อเถอะว่าคุณจะปลอดภัย และต้องขอเตือนนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังเดินทางไกลนะคะ รบกวน ตรวจสภาพของรถนะคะก่อนสตาร์ท ตรวจตาให้ดีนะคะ แล้วเวลาขับรถ ก็อย่าเหม่อมากนะคะ บางทีความเหนื่อยล้านะคะ ความเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็รีบกลับไปที่บ้านนะคะ อาจทำให้เรามีอาการง่วงๆเบลอๆนิดนึงนะคะ และก็อย่าใจร้อนด้วย โอเคไหม สัญญากันแล้วนะ เราจะได้กลับไปหาคนที่บ้านของเรา ได้เจอกันแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปนี้นะคะ อย่างไรหากคลิปนี้เป็นของคุณ อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ